อัคระอเนกประสงค์จากแดนไวกิ้ง นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ตัว D5 เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ นอกจากหน้าตาที่ดูหรูหราแบบนี้ในเรื่องของสมรรถนะไม่เป็นรองใครเลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ล้อ All Wheel Drive นั่นเองไปได้ทุกสภาพถนนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราชมภาพรวมๆกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นฮอลโลเจนนั่นเองนะ แล้วก็ตรงคิ้วต่างๆ ตรงโลโก้ตรงข้างหน้านี่นะคะ ก็จะครอบด้วยโครเมียมสีเงินอย่างนี้เลย เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็เรื่องของความแรงนะคะ ไม่เป็นรองใครเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี ห้า สูบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้าเลยค่ะ มาต่อที่ด้านข้างกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับยางที่ใช้สำหรับรถ เอส ยู วี อย่างแท้จริง ขนาดยางของเขาซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสามห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ พร้อมกับตรงนี้จะเขียนโลโก้คำว่า เอ็กซ์ ซี นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะคะ ส่วนกระจกมองข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวตรงนี้เลย เห็นไหมคะว่าบอดี้ด้านข้างของเขาเนี่ยตัดด้วยโครเมียมสีเงินเนี่ยทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คันนี้นะคะเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งในเรื่องของสัมภาระต้องมีเยอะแน่นอน ฉะนั้นด้านบนของเขาก็จะมีราวแหลกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อยึดเกาะสัมภาระที่มีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาชมบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะ คันนี้นะคะน้องกิฟบอกเลยว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของไฟท้ายมากๆเลย ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายของเขาก็จะมีความลากยาวจากบนลงล่างมาอย่างนี้เลย ดีไซน์ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เนี่ย แอล อี ดี เต็มระบบเลย ฝั่งซ้ายมือของกิฟนะคะ จะมาพร้อมกับโลโก้คำว่า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานะคะ D5 นะคะ หรือ D5 All Wheel Drive นั่นก็คือชื่อเครื่องยนต์แล้วก็ระบบขับเคลื่อนของเขานั่นเอง เห็นไหมนะคะว่าคันนี้นอกจากมีความแบบ อลังการใหญ่อเนกประสงค์แล้ว ในเรื่องของรูปลักษณ์เขาก็ดูดีมากๆ สมรรถนะก็ไม่เป็นรองใคร ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับท่อไอเสียแบบโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนฝาท้ายตรงนี้นะคะ ก็ยังมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้กับเราด้วย เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย นี่เลยคิดว่าหลายๆคนต้องชอบมากๆเลยนี่เลยค่ะ คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่แบบว่าโอ้โหกว้างขวางมากๆ ตอนนี้นะคะเราพับเบาะแถวที่สามลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระแบบนี้จะกว้างมากๆ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับที่กั้นสัมภาระ แล้วก็สามารถปิดบังสายตาจากคนด้านนอกได้ดี ในส่วนของฝาท้ายตรงนี้เราสามารถเปิดออกมาอย่างนี้ได้เลย และที่สำคัญแข็งแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยพอกิฟลุกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ปกติรถทั่วไปมันจะแบบยวบอย่างนี้ใช่ไหมแต่คันนี้นะคะ ช่วงล่างคือดีมากๆเลยยังแน่นอยู่เลยนะคะเนี่ย กว้างมากๆค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าแค่ภายนอกเนี่ยดูรายละเอียดก็ยังไม่หมดเลยนะคะ กระจกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับออโต้เลยค่ะ นี่เลยโอ้ใช้งานได้ดีทุกอย่างเลยนะคะ ระบบเสถียรมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงฝั่งขวามือของกิฟนะคะ อยากจะนำเสนออันนี้ก็คือ Blind Spot การแจ้งเตือนในมุมอับนั่นเองค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นอะไรที่แบบชอบอีกอย่างหนึ่งเลย เป็นเบาะที่แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ของเขาและที่สำคัญเวลาเรานั่งเนี่ยมันเข้ากับสรีระของเราได้ดีมากๆเลย แล้วเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะคะ เป็นเบาะสีเป็นมอคค่า น้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรา แล้วก็มีกุ้นขอบขาวๆแบบนี้ด้วยนะคะ คือมันสวยอะมันทำให้ตัวเบาะเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นแบบไม้เนี่ยค่ะ เป็นพวงมาลัยไม้เลยนะคะ จับแบบถนัดมือมากๆ ก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะคะ เป็นลายแบบดูแล้วมันคลาสสิกคลาสสิกอะสวย โอ้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ คันนี้นะคะ เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับเนี่ยปรับได้แปดทิศทาง memory ได้สามระดับนะคะ เป็น memory แบบแพ็กเกจนะ เนี่ยสามารถปรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปลองนั่งข้างบนกันเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่า คือแบบว่าภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยคือสะอาดและดูใหม่มากๆเลย ตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็มาพร้อมกับจอ Android ที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เป็นจอแบบลอยตัว เจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งมาเพื่อจะง่ายต่อการเชื่อมต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Navigator หรือก็พวกบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเป็นสิ่งที่กิฟชอบมากๆเลย เพราะว่า Volvo แต่ละคันนะคะที่กิฟเห็นนะโลโก้ตรงกลางตรงนี้จะเป็นรูปคน แล้วก็ในเรื่องของการปรับทิศทางของลมตรงนี้สามารถกดตามลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายแอร์ของเขานะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกฝั่งซ้ายขวา สามารถเลือกอุณหภูมิได้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ตรงคอนโซลกลางเนี่ยดูสะอาดใหม่เอี่ยมมากๆ เป็นลายไม้สวยดูหรูมากๆ อุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะคะ ที่เท้าแขนก็ยังไม่มีชำรุดแตกหักนะคะ นี่เลย สภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะ อืม ในส่วนของด้านบนของเขาก็จะมานี่นะคะ กระจก มองหลังนะคะ จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟดูแผนที่ไฟภายในนะคะ ตรงกระจกสองหน้าของเราก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลย โอ้โห ถ้าเทียบกับปีแล้วในเรื่องของสภาพนะคะ ยังใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะกิ๊บจะไปลองนั่งด้านหลังดูนะคะ ว่าจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันแถวที่สองกันเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟขึ้นข้างบนเลยนะชึบนี่เลยค่ะ แถวที่สองนะคะเบาะของเขาก็ออกแบบมาให้อกกระชับเหมือนเบาะแถวแรกเลยนะคะเนี่ยจะมีปีกอกกระชับเหมือนกันเลยนะ ในเรื่องของการนั่งบอกเลยว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยก็ดีรอบด้านเลย เพราะว่าจะสูงกว่าด้านหน้าขึ้นมาอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ Headroom Legroom ของเรานะคะ ยังเหลือห่างแล้วก็ยังแบบมีพื้นที่ให้เราต้องขยับเขยื้อนตัวได้อีกนะนี่เลย รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะสำหรับ เอส ยู วี อเนกประสงค์คันนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มีการติดตั้งแอร์ มีแอร์ทั่วทั้งคันเลย ไม่ต้องกลัวว่ารถคันใหญ่ขนาดนี้จะเย็นไหม เย็นแน่นอนค่ะ ใหญ่โตกว้างขวางสมรรถนะดี ช่วงล่างแน่นๆ และที่สำคัญสีสวยๆเนียนๆแบบนี้ ต้องที่ Open Road เท่านั้นค่ะ อย่าลืมเข้ามาสัมผัสและชมคันจริงกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo XC เก้าสิบ D5 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ